เวลานึกถึงมะเร็งในเชิงสร้างสรรค์หรือในเชิงวิธีการรับมือ ในเชิงการมีคุณภาพชีวิตที่ดีก็จะนึกถึงกิจกรรมของ ART for Cancer ซึ่งตรงนี้เราก็รู้สึกภูมิใจที่ที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นองค์กรเพื่อสังคมที่ได้สร้างการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ให้กับสังคมไทยมายาวนานต่อเนื่องมาถึงทุกวันนี้อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ชื่อออยไอรินไตรสารศรีนะคะ เป็นผู้ก่อตั้ง Art of Life วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดนะคะ ค่ะ จริงๆแล้วเอ่อ Art of Life วิสาหกิจเพื่อสังคมนะคะ ก็มีโครงการเด่นๆนะคะ ก็คือ Art for Cancer by I Will นะคะ ซึ่งดำเนินภายใต้วิสาหกิจเพื่อสังคมนี้นะคะ ในการทำงานพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ป่วยมะเร็งในประเทศไทยค่ะ ซึ่งด้วยความที่เรามีประสบการณ์ตรงจากการเป็นโรคมะเร็งนะคะ เราเลยเห็นถึงปัญหาสังคมของผู้ป่วยมะเร็งในประเทศไทยค่ะ จริงๆเราเริ่มต้นทำงานช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งนะคะ มาตั้งแต่ปี เอ่อ ห้าสี่ ค่ะ แล้วก็เริ่มจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมนะคะ ในช่วงปี หกสิบ นะคะ ก็เหมือนทำมาประมาณเกือบ ห้า ปี เอ่อ เข้าสู่ปีที่ หก เราก็เริ่มมองเห็น อยากเห็นความยั่งยืนละกันของตัวองค์กรที่เราทำขึ้นมาในการช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งในประเทศไทยให้มันยั่งยืนขึ้นนะคะ ก็เลยตัดสินใจนะคะ ที่จะเทิร์นรูปแบบของโครงการให้เป็นวิสาหกิจเพื่อสังคม ในการที่เราจะสร้าง Impact ให้กับสังคมได้ยืนยาว แล้วก็มีเงินทุนหมุนเวียนนะคะ ให้กับองค์กรได้อยู่รอดได้ในการช่วยเหลือผู้ป่วยต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อเราจะมี สาม ส่วนนะคะ ที่เราช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งนะคะ ส่วนแรกก็คือเป็นเรื่องของการให้กำลังใจนะคะ ก็ทำในเรื่องของ emotional support นะคะ ให้กับผู้ป่วยมะเร็งนะคะ เอ่อ อย่างที่สองก็คือมีเรื่องของการให้กำลังทรัพย์นะคะ ให้ทุนทรัพย์ในการรักษานะคะ โดยที่จริงๆแล้วเราก็มีกองทุน Art for Cancer by I Will เนี่ยอยู่ในมูลนิธิของโรงพยาบาลรัฐ สี่ แห่งนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเราก็จะมีในเรื่องของการทำเรื่องของ เอ่อ สร้างผลิตภัณฑ์ที่สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับผู้ป่วยมะเร็งรวมถึงญาติผู้ดูแลของเขาด้วยนะคะ ให้ผู้ป่วยเนี่ยได้มีอาชีพนะคะ มีทุนสำรองเลี้ยงชีพในการรักษาค่ะ ส่วนอย่างที่สามนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการให้ความรู้นะคะ ที่ถูกต้องในการรับมือกับโรคมะเร็งนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะทำงานร่วมกับภาครัฐภาคเอกชนนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ Art for Cancer ทำจริงๆมันมีนอกจาก knowledge อะมันมี know how ที่จากประสบการณ์ตรงของเราเองที่เราป่วยเป็นมะเร็งเนาะยาวนาน สิบ ปีเท่ากับที่เราทำ Art for Cancer มาเนี่ย เราก็จะมี know how ในส่วนที่เออเราเรียนรู้จากการรับมือจากโรคมะเร็ง รวมถึงการที่เรามีกลุ่มเอ่อ patient group เนี่ยที่รวมตัวกันเนี่ยมันก็จะมีการส่งต่อประสบการณ์แลกเปลี่ยนประสบการณ์ทัศนคติในการรับมือกับโรคมะเร็งให้กับเพื่อนๆร่วมโรคด้วยค่ะ คือเอ่ออย่างที่เล่าให้ฟังเนาะว่าเรามีวัตถุประสงค์ในการช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งสามด้านนะคะ ทางที่เราจะมีให้ผู้ป่วยเข้าถึงการช่วยเหลือนั้นเนี่ยเราจะมี business model เนี่ยในการที่เอ่อเราจะมี product นะคะ มี service นะคะ แล้วก็มีเป็น project หรือ activity ในการที่จะสร้างความร่วมมือกับคนในสังคมนะคะ โดยที่มี Art for Cancer เนี่ยหรือองค์กรของเราเนาะที่เป็น เอส อี เนี่ยเป็นตัวกลางนะคะ ในการที่จะส่งต่อคุณค่าและประโยชน์ต่างๆเนี่ยผ่าน Product Service แล้วก็ Project นะคะ ไปสู่กลุ่มผู้ป่วยมะเร็งรวมถึงญาติผู้ดูแลด้วยนะคะ ซึ่งเราจะเรียกคนที่มาร่วมส่งต่อคุณค่านี้กับ Art for Cancer เนี่ยเป็น Support System นี่เป็นชื่อที่องค์กรเราเรียกเองเนาะว่าถ้าคนที่มาร่วมกับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชน อย่างเช่นโรงพยาบาลต่างๆนะคะ อาจจะเป็นทั้งรัฐทั้งเอกชนเลยรวมถึงองค์กร business ต่างๆนะคะ corporate ต่างๆ รวมถึงศิลปินจิตอาสา เวลามาทำ collaborate กันหรือทำอะไรร่วมกันเนี่ย หรือแม้กระทั่งการเป็น sponsorship อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมา create value ผ่าน Art for Cancer ที่เป็นตัวกลางนะคะ ออกมาเป็น Product ออกมาเป็น Service หรือออกมาเป็น Project หรือ Activity ต่างๆ เพื่อส่งต่อคุณค่าที่เป็นประโยชน์ให้กับผู้ป่วยมะเร็งนะคะ โดยที่จริงๆแล้วในส่วนที่เราไป support ผู้ป่วยมะเร็งเนี่ย ตัวองค์กรของเราเองก็มีความเข้าใจว่าเออ Cancer Journey ของผู้ป่วยมะเร็งในประเทศไทยเขามีปัญหาอะไรบ้างนะคะ เราก็จะทำให้ create value ผ่านผ่านสิ่งที่เราเป็น business model เนี่ยให้ไปแก้ไขปัญหาหรือไปช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้ถึงกับปัญหาที่เราได้พบนะคะ ก็จริงๆแล้วเราใช้เรื่องของศิลปะแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์รวมถึงกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆอะค่ะหรือแม้กระทั่งเป็น innovation นะคะในการขับเคลื่อนตัวองค์กรละกันเพื่อที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็สร้าง Impact ให้กับสังคมนะคะแล้วก็แน่นอนส่งประโยชน์นะคะถึงผู้ป่วยมะเร็งในประเทศไทยค่ะก็อย่างเช่นสิ่งที่เราทำเนาะในส่วนของ emotional support เนี้ยค่ะเราก็จะมีการร่วมกับทางนักศิลปะบำบัดวิชาชีพนะคะมีไปทำกิจกรรม Art Therapy ให้กับผู้ป่วยนะคะตามโรงพยาบาลรัฐนะคะผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็อาจจะเอ่อต้องการการดูแลจิตใจเนาะเพราะว่า ผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยเราเป็นโรคทางกายแต่ว่ามันส่งผลต่อจิตใจมากๆนะคะแล้วก็กายกับใจมันก็ มันทำงานร่วมกันน่ะคือถ้าเราเอ่อต้องรักษาโรคด้วยแล้วเรามีจิตใจที่อาจจะเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อหมดหวังหรือเรารู้สึกว่าเรามีความเครียดหรือเราไม่ได้ระบายออกกับสิ่งที่เผชิญเนี่ยค่ะมันก็จะส่งผลต่อการรักษาทางกายด้วยนะคะตรงนี้เราก็มีการทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญละกันอย่างเช่นนักศิลปะบำบัดวิชาชีพเนี่ยในการทำกิจกรรมตามโรงพยาบาลนะคะรวมถึงเราเพิ่งเอ่อได้เราเรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ละกันเป็น innovation ใหม่ที่ Art for Cancer ได้ร่วมทำกับสมาคมนักศิลปะบำบัดแห่งประเทศไทยแล้วก็มูลนิธิ นักศิลปะบำบัดนะคะ ในการออกแบบตัวชุดศิลปะดูแลใจอะค่ะ เป็นเหมือน art kit เพื่อให้กับผู้ป่วยมะเร็ง ญาติผู้ดูแลรวมถึงคนในสังคมที่ต้องการดูแลจิตใจเนี่ย ได้ใช้ตัวชุด art kit เนี้ยในการกลับมาดูแลจิตใจตัวเองนะคะ ได้ได้เหมือนแบบได้มีเครื่องมือในการโอบอุ้มอารมณ์ความรู้สึกเวลาที่เราเจอกับอุปสรรคปัญหา หรือแม้กระทั่งผู้ป่วยมะเร็งเองที่เวลาเราเพิ่งพบว่าเราเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะเกิดความที่เรารู้สึกว่าเออเราไม่รู้ว่าเราจะทำรับมือกับอารมณ์ความรู้สึกยังไง วางจิตวางใจยังไง ให้สามารถก้าวต่อไป หรือว่าให้สามารถรับมือกับสิ่งที่ต้องเผชิญอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวชุดศิลปะดูแลใจที่เป็น innovation เนี้ยคือมันเกิดจากปัญหาที่ว่าเวลาเราไปทำศิลปะบำบัดให้กับผู้ป่วยมะเร็งตามโรงพยาบาลอ่ะเราเห็นว่าแพทย์บุคลากรอ่ะมีความต้องการมากๆเลยที่จะให้จิตอาสาเข้าไปทำงาน แต่มันไม่พอค่ะ เหมือนว่านักบำบัดด้วยนะคะ จิตอาสาก็ไม่พออะไรอย่างเงี้ย คือจำนวนผู้ป่วยมะเร็งในประเทศไทยกับคนที่เป็น therapist เอง หรือแม้กระทั่งจำนวนผู้ป่วยมะเร็งในประเทศไทยกับคุณหมออ่ะก็ไม่ balance กัน ทีเนี้ยคุณหมอก็ทำงานหนักอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่เขาก็ยังอยากดูแลเรื่องของสุขภาวะแบบองค์รวมให้กับผู้ป่วยมะเร็งเนาะ หมอทำหน้าที่รักษาทางการแพทย์แบบเต็มที่และเหนื่อยมากแล้ว แล้วก็ไม่มีเขาเรียกว่าอาจจะไม่มีศักยภาพหรือเขาไม่มีคนมาช่วยในการที่ทำงานดูแลเรื่องของ emotional support ให้กับผู้ป่วย เพราะฉะนั้นตัวชุดศิลปะดูแลใจก็เป็นอีกอีกเครื่องมือหนึ่งที่เราออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาที่เป็น pain point ตรงนี้ว่า ถ้าบุคลากรที่เป็นนักบำบัดนักศิลปะบำบัดเนาะมีไม่เพียงพอ เราก็อาจจะมีเป็นอันนี้คล้ายๆเหมือนเป็น first aid อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบไปช่วยเอาเอามีเครื่องมือในการเข้าไปโอบอุ้มจิตใจในเบื้องต้นก่อนนะคะให้ให้เขาได้รู้สึกว่าเออเขาสามารถมองเห็นรู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกตัวเองนะคะ มีพื้นที่ระบายอารมณ์ ออกมาได้อย่างอิสระนะคะ แล้วก็จริงๆกระบวนการของศิลปะบำบัดมันก็ช่วยทำให้คนที่ได้ได้มีประสบการณ์อะบางทีเราเหมือนแบบเราแค่ได้ระบายออกหรือเราได้รู้เท่าทันความรู้สึกอะมันจะทำให้ความเครียดหรือสิ่งที่เราครุ่นคิดอยู่อะมันมันคลายมันเบาลง ถึงแม้ว่าบางทีแบบปัญหานั้นมันยังอยู่เนาะแต่ว่าการที่เราได้แค่ระบายออก หรือการที่เราได้มีพื้นที่อิสระอย่างเงี้ยในการที่ทบทวนความคิดตัวเองอะมันก็ช่วยทำให้เราได้เหมือนเปลี่ยนมุมมองใหม่ในการรับมือกับสิ่งที่เราอาจจะรู้สึกว่ามันรับมือได้ยากอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วผู้ผู้ก่อตั้งเนาะหรือ <laughs> ผู้ที่เป็นผู้บริหารอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นผู้ป่วยมะเร็งคือเราเราทำงานตรงนี้เราก็ยังเป็นผู้ที่ต้องเอ่อมีสภาวะในเรื่องของโรคที่ต้องดูแลอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว มองว่าเรื่องของทีมอะไรเงี้ยค่ะ เรื่องของบุคลากรหรือทีมงานอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันที่จะทำให้องค์กรขับเคลื่อนไปได้อะค่ะ รวมถึงตัวโมเดลด้วยที่จะทำยังไงให้มันสามารถเกิดความร่วมมือในแบบที่เป็น business model ของเราที่เราเหมือนเป็นแพลตฟอร์ม เป็นตัวกลางในการสร้างความร่วมมือกับกับคนในสังคมส่งต่อประโยชน์ให้กับผู้ป่วยใช่ไหมคะ เราก็ต้องหาโมเดลว่าเออมันจะมีเป็นโมเดลอะไรที่ทำให้คนรู้สึกว่ามันเกิดการ collaborate กันหรือ co-create อะไรร่วมกันแล้วมัน มันเกิด impact ที่เป็นส่งต่อให้กับเป้าหมายของเราคือผู้ป่วยมะเร็งอย่างเงี้ยได้อย่างได้อย่างมีผลลัพธ์แบบที่เราตั้งใจรวมถึงเราจะสร้างโมเดลยังไงที่ทำให้คนที่มาร่วมกับเราอ่ะได้เหมือนได้รับประโยชน์ร่วมกันเหมือนเป็น win-win กันอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งตรงเนี้ยมันก็คือเป็นเรื่องของการที่เราต้องต้องเหมือนมีการวางแผนแล้วก็มีการแบบ customize ไปตามแต่ละองค์กรที่เราร่วมมือกับเขาอะค่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นอุปสรรคปัญหาหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือน่าจะเป็นเหมือนในสังคมไทยอย่างเงี้ยค่ะอาจจะคนยังอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ เอส อี มากเท่าไหร่เนาะไม่ไม่อาจจะมองว่าวิสาหกิจเพื่อสังคมแล้วก็อีกชื่อนึงก็คือธุรกิจเพื่อสังคมเนี่ยเขาไม่เข้าใจว่าเออทำไมทำเพื่อสังคมต้องเป็นธุรกิจอะไรเงี้ยแล้วเวลาที่เราไปดีลกับคนที่เขาไม่เข้าใจอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมองว่าเออเราเออเราหากินกับผู้ป่วยมะเร็งหรือเปล่านะทำไมเราถึงทำเพื่อสังคมทำไมเราไม่บริจาคอย่างเดียวล่ะทำไมพนักงานต้องมีเงินเดือนทำไมต้องหวังผลตอบแทนเป็นอ่ะเป็นมีเงินเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเออบางคนเขาก็ยังไม่เข้าใจหรือว่าในสังคมไทยอะไรเงี้ยค่ะก็ยังเข้าใจว่าเออการช่วยเหลือสังคมต้องเป็นการแค่บริจาคแบบให้เปล่าหรือแม้กระทั่งต้องเป็นรูปแบบของมูลนิธิเท่านั้นอะไรเงี้ยนะคะแต่อีกอย่างหนึ่งที่ออยต้องพยายามสื่อสารออกไปให้เห็นว่าจริงๆ เอส อี ก็เป็นองค์กรที่เป็นองค์กรเพื่อสังคมรูปแบบหนึ่งแต่แค่เราเอา business model อะมา apply เนาะทำให้เหมือนเราสามารถขับเคลื่อนเอ่อสิ่งที่เราต้องการแก้ไขปัญหาได้อย่างเหมือนยั่งยืนมากขึ้นเนาะแล้วเราก็ต้องที่สำคัญเราต้องมี เงินที่เป็นเขาเรียกว่าเงินทุนกลับมาหล่อเลี้ยงองค์กรมีพนักงานในองค์กรที่มีเอ่อคือมีคุณภาพมีพนักงานในองค์กรที่สามารถช่วยเป็นฟันเฟืองขับเคลื่อนองค์กรไปได้อย่างเงี้ยค่ะคือมันต้องมีคนคนทำงานแบบจริงจังแล้วก็ ในส่วนของ Art for Cancer เองอ่ะคือคือเห็นเราเป็นองค์กรเล็กๆตอนนี้เราก็ทีมงานไม่เยอะค่ะแต่ว่าสิ่งที่เราทำมันก็คือจริงๆก็ต้องการทีมงานที่ที่เหมือนเป็นฟันเฟืองให้มันขับเคลื่อนต่อไปได้อย่างยั่งยืนอะไรเงี้ยค่ะ เราน่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนมุมมองใหม่ละกันในการรับมือกับโรคมะเร็งให้กับคนในสังคมอะค่ะคือ หลายๆครั้งเราก็ได้เห็นคนที่เขาเหมือนแบบเวลาเราออกไปข้างนอกไปเจอใครแล้วเขาจำ Art for Cancer หรือจำออยได้ก็จะมาบอกว่าแบบ เจอปัญหาหรือว่ากระทั่งว่าเขาอยู่ในช่วงที่เป็นมะเร็งอ่ะ เหมือนพอเขาเห็นสิ่งที่ Art for Cancer ทำนะคะ อาจจะเป็นหลายๆรูปแบบเลยที่ทำร่วมกับ ภาครัฐภาคเอกชน เป็นโปรเจกต์หรือเป็นอะไร เขารู้สึกว่าเออมันทำให้เขาเปลี่ยนมุมมองอ่ะในการที่เขาจะรับมือกับตรงนี้ แล้วก็รู้สึกว่าโรคมะเร็งอ่ะเป็นโรคที่ รับมือได้ แล้วก็ทัศนคติเป็นสิ่งที่สำคัญอะไรเงี้ยค่ะ ก็มองว่าในสังคมไทยตอนนี้เหมือนเรื่องมะเร็งเหมือนดู ดูไม่ไม่ค่อยดราม่าเท่าเดิมแล้ว <laughs> คือเหมือนว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราพยายามเอ่อเขาเรียกนำเสนอออกไปอ่ะคือจริงๆแล้วอยากให้เห็นว่าเออผู้ป่วยมะเร็งอ่ะคือหลายๆคนที่เวลาป่วยเป็นมะเร็งอะค่ะภาพที่มันติดตา มันก็จะเป็นลักษณะของคนที่แบบจะรู้สึกว่า อาจจะเป็นผู้ป่วยติดเตียง หรือว่าเป็นภาพที่แบบดูเศร้าหมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าหลังๆอ่ะคืออย่าง Art for Cancer พยายาม encourage ให้คนในสังคมได้เห็นอีกภาพอีกด้านนึง จริงๆแล้วมันก็มีสองแบบเนาะก็พูดตรงๆว่าผู้ป่วยมะเร็งที่เขารักษาแล้วเขาร่างกายทรุดโทรมไปตามแล้วแต่ปัจจัยของแต่ละคนนะคะ แต่คนที่เขามีพลังที่เขาสามารถรับมือกับโรคได้ หรือสามารถอย่างพี่ออยอย่างเงี้ยอยู่ในระยะที่สี่ก็ก็ยังเห็นว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์อย่างนี้ คือเราก็พยายามนำเสนอภาพมุมมองอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านบวกที่คนอาจจะไม่ค่อยได้นำเสนอให้กับสังคมได้เห็นน่ะ แล้วมันก็กลายเป็นเหมือนเปลี่ยน mindset เนาะในการรับมือกับโรคมะเร็งให้กับคนในสังคมรวมถึงอย่างน้อยในเรื่องของมะเร็งในในประเทศไทยอะค่ะ ถ้าคนที่อยากจะ ขับเคลื่อนอะไรตรงเนี้ยก็อาจจะนึกถึง Art for Cancer ว่าเออเราใช้ในเรื่องของศิลปะความคิดสร้างสรรค์หรืออะไรก็ได้ที่มันเหมือนไม่มีขอบเขต แต่ว่ามันก็คืออยู่ในพื้นฐานของความสร้างสรรค์รวมถึงมีเป้าหมายในการไป ช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งที่เราทำเนี่ยคือเขาก็จะมองเห็นหนทางที่ที่เขาจะมาร่วมมือกับเราหรือแม้กระทั่งว่าเขาอาจจะเป็น คนที่มาขอความช่วยเหลือจากเราเราก็จะเป็นอีกองค์กรหนึ่งที่ ในในในประเทศไทยเนาะที่อย่างน้อยก็เวลานึกถึงมะเร็งในเชิงสร้างสรรค์หรือในเชิงวิธีการรับมือ ในเชิงการมีคุณภาพชีวิตที่ดีก็จะนึกถึงกิจกรรมของ Art for Cancer ซึ่งตรงนี้เราก็รู้สึก เราก็ ภูมิใจที่ที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นองค์กรเพื่อสังคมที่ได้ สร้างการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ให้กับ สังคมไทยมายาวนานต่อเนื่องมาถึงทุกวันนี้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ว่าน่าจะเป็น passion ของทุกคนน่ะที่อยากจะส่งต่ออะไรดีๆให้กับสังคม แล้วก็มันอาจจะเป็นเสน่ห์ของ Art for Cancer ก็คือด้วยความที่เราใช้เรื่องของศิลปะเนาะซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง เขาเรียกว่ามันเป็น universal language ด้วย เป็นอะไรที่มันเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยอีกต่างหาก แล้วก็มันสร้างสรรค์ มันสนุก มันเป็นอะไรก็ได้ แต่เราเอาตรงเนี้ยไปทำงานช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งอ่ะ มัน มันเปลี่ยนภาพที่บางที เฮ้ย การช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งมันต้องแบบ เออ มันต้องดูแบบเป็นการแพทย์เชิงวิชาการเท่านั้นหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้มันเป็นองค์กรที่เหมือนคนที่เป็นเอง ผู้ป่วยมะเร็งเอง เป็นผู้ก่อตั้ง แล้วเราก็รู้ว่า ผู้ป่วย ต้องการอะไร มี pain point อะไร เราเข้าใจความรู้สึกเขา นะคะ แล้วก็เราก็ใช้ประสบการณ์ที่เราเรียนรู้เนี้ยไปผ่านกระบวนการสร้างสรรค์ต่างๆ ออกมาเป็น Product มาเป็นผลิตภัณฑ์ มาเป็นโปรเจกต์ มาเป็น Activity มาเป็นเวิร์กช็อป เหมือนเป็นพื้นที่ที่เราได้แบบอิสระที่เราได้ใช้ศิลปะหรือความคิดสร้างสรรค์ในการขับเคลื่อนช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งอะค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วในมุมของตัว Art of Life วิสาหกิจเพื่อสังคมนะคะ เรามองว่าเราอาจจะไม่หยุดที่ผู้ป่วยมะเร็งในอนาคต ถ้าเราทำในเรื่องของโมเดลที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งสำเร็จแล้ว จริงๆศิลปะมันสามารถไปช่วยขับเคลื่อนปัญหาสังคมต่างๆได้อีก เราเราก็ยังเปิดกว้างนะคะ ในในนามของบริษัทที่เป็น Art of Life วิสาหกิจเพื่อสังคมเนี่ย ในการเอาศิลปะไป สร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับสังคม ซึ่งจริงนิยามของศิลปะจริงๆแล้วทุกคนอาจจะแบบ เอ๊ะ วาดรูปหรอ ไปเพ้นกำแพงหรอ หรือคนที่มาทำนี่ต้องวาดรูปเก่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ จริงๆศิลปะในนิยามของเราคือเป็นศิลปะในการใช้ชีวิต เป็นศิลปะในการสร้างสรรค์การเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยนะคะ ก็อย่างนั้นก็คือ มันคือความแบบเปิดกว้าง ของของความคิดใหม่ๆละกันในการขับเคลื่อนองค์กรนี้ไปช่วยเหลือสังคม จริงเราก็จะเปิดรับจิตอาสาอยู่นะคะ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Art for Cancer by ไอ ริว นะคะ แล้วก็มี Facebook ของเราด้วยนะคะ รวมถึง ไลน์ จริงๆแล้วจะมีแบบฟอร์มให้ลงทะเบียนคนที่อยากจะมาเป็นจิตอาสาให้กับองค์กรของเรา ซึ่งจะสามารถระบุได้เลยว่าถนัดในเรื่องไหนนะคะ แล้วเราก็จะมีการติดต่อไปเมื่อที่เราต้องการจิตอาสาในด้านนั้นๆ มาช่วย support ทีมนะคะ ก็จริงๆแล้วนอกจากการช่วยเหลือทางด้านนี้เนาะ การลงแรงให้ skill ใช่ไหม ก็สามารถเอ่อ support ในด้านอื่นๆได้ อย่างเช่นสนับสนุนในตัว Product ของเรา ซึ่งมันมีทั้ง Product ที่เป็น Product ขององค์กร รวมถึง Product ที่เราทำสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับผู้ป่วยในชุมชนต่างๆ ซึ่งตอนนี้ก็มีต้นแบบมาแล้วของโรงพยาบาลมะเร็งอุบล มีของทาง โรงพยาบาลมะเร็งลพบุรีนะคะ ก็ของมะเร็งอุบลก็จะเป็นหน้ากากผ้าผ้ามัดย้อม สีธรรมชาติทำจากดอกดาวเรืองของมะเร็ง ลพบุรีที่ทำกับผู้ป่วย ก็จะเป็นยาดมลิงจาก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราทำเพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับผู้ป่วยมะเร็งและผู้ดูแลแล้วก็จิตอาสาที่ทำงานในชุมชนที่ช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็ง อันนี้ก็เหมือนเป็นการ support product ของเรา รวมถึงถ้าสนใจในเรื่องของเวิร์กช็อปก็มาร่วมกับเราได้จริงๆ Art for Cancer อาจจะมีในส่วนของการที่เวิร์กช็อปให้กับคนที่ ไม่สามารถมีกำลังจ่ายด้วยนะคะ เหมือนสำหรับผู้ป่วยมะเร็งที่ เข้าร่วมฟรีได้อย่างเงี้ยนะคะเป็นจะมีช่วงนี้ก็จะเป็นออนไลน์ซะเยอะหน่อยนะคะ แต่ถ้า ปกติเราทำได้ก็จะเป็นออฟไลน์ ก็จะมีทั้งเหมือนเป็นฟรีเวิร์กช็อปให้กับผู้ป่วยมะเร็ง รวมถึงถ้าเป็นคนในสังคมทั่วไปมีกำลังจ่ายช่วยสนับสนุนเรานะคะ ในการที่จะเอากำไรตรงนี้ไปทำงานต่อช่วยเหลือผู้ป่วย มันก็จะมี เวิร์กช็อปเกี่ยวกับ ศิลปะบำบัดหรือเป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการดูแลสุขภาวะ ใจและกายของตัวเองนะคะ รวมถึงมีเวิร์กช็อป art and craft ทั่วไปที่จริงๆเราไม่ต้องเป็นผู้ป่วยมะเร็งก็มาร่วมกับเราได้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของการร่วมมือกันกับเราในการ co-create project คือตอนนั้นเนี่ยเราก็ทำสมุดบันทึกพิชิตมะเร็งนะคะ ร่วมกับทางกลุ่มบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็แจกจ่ายให้กับผู้ป่วยมะเร็งทั่วประเทศ แล้วก็มีการลงพื้นที่ ไปให้ความรู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ป่วย คือในรูปแบบของการทำโปรเจกต์อย่างเงี้ย ถ้าองค์กรไหน อยากจะร่วมกับเราเหมือนจับมือไปกับเรา แล้วก็ยินดี คือมันก็มีช่องทางในการจะมาช่วยสนับสนุนเราในการที่จะร่วมกันสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมได้หลายด้าน ก็อันนี้ก็แล้วแต่ว่า ใครที่จะสะดวกแบบไหนทางเราก็ยินดีที่จะเหมือนเป็นแพลตฟอร์มนั้นในการที่จะขับเคลื่อนสิ่งดีๆให้กับผู้ป่วยมะเร็งในประเทศไทยร่วมกันรวมถึงในอนาคตอาจจะขยายไปช่วยเหลือปัญหาด้านสังคมอื่นๆได้ด้วยค่ะ